ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับก็คือพี่จะมารีวิวนะครับหรือว่าปั้นรหัสไก่ไปรหัสโปรนะครับเนาะเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับหรือว่าปั้นรหัสไก่ไปรหัสเทพนั่นเองนะครับแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ารหัสที่พี่จะปั้นวันนี้นะครับเนาะก็คือไม่ใช่เซิร์ฟไทยและที่สำคัญก็คือไม่ใช่เซิร์ฟนอกด้วยนะครับเนาะหลายคนคงสงสัยนะครับเนาะอ้าวถ้าไม่ใช่เซิร์ฟนอกและไม่ใช่เซิร์ฟไทยเป็นเซิร์ฟอะไรทำไมพี่ถึงเอามาปั้นได้นะครับเนาะและจะเล่นได้หรือเปล่านะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะก็คือ เซิร์ฟที่พี่จะจันไม่ใช่จะปั้นนะครับก็คือเซิร์ฟที่พี่จะปั้นนะครับทุกคนก็คือแบบว่าเป็นเซิร์ฟ beta นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับตอนนี้นะครับก็คือมีทางด้านของเซิร์ฟ beta ตัวใหม่นะครับที่มีการอัปเดตเข้ามาให้เราลองอาวุธนะครับเนาะหรือว่าเราสามารถนะครับก็คือสามารถมีทุกอย่างในเกมได้นะครับเนาะเหมือน จี เอ็ม เป๊ะๆเลยนะครับ จี เอ็ม มีอะไรเราก็มีทุกอย่างเหมือน จี เอ็ม ได้นะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ มีของล่วงหน้าเหมือน จี เอ็ม ด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องในส่วนของฟรีๆนะครับหรือว่าอยากได้นะครับน้องในส่วนของใหม่ๆนะครับทุกคนก็คือแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็คือแบบว่าจะมีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับทุกคนที่แบบว่าอยากรู้นะครับถามว่า มันเล่นได้ไหมนะครับเนาะก็คือมันเล่นได้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเนาะเป็นเซิร์ฟ beta เท่านั้นนะครับทุกคนแต่ถ้าคนไหนอยากเล่นนะครับเนาะก็คือพี่จะแจกให้ละกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะบอกวิธีโหลดแล้วกันนะครับถ้าทุกคนดูคลิปนี้นะครับถึง เก้าพัน คนดูเดี๋ยวพี่จะมาสอนโหลดแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็คือหน้าตาเข้าเกมก็จะเป็นปัจจุบันเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเข้าเกมมาก็จะมีทางด้านของการให้เราเติมเกมอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนและสังเกตเพชรพี่ได้เลยนะครับเนาะเพชรพี่ไม่มีเงินพี่ไม่มีนะครับเนาะเราก็สามารถนะครับเนาะก็คือไปแบบว่าเอามาได้นะครับเนาะก็คือปั๊มเพชรปั๊มเงินได้นะครับเนาะเป็นเซิร์ฟ beta นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็เข้ามาแล้วนะครับเนาะก็เป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่พี่มีทุกอย่างเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านของลูกซองนะครับลูกซองตัวใหม่ที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นลูกซองควงตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและจะมีทางด้านของหน้าตาตัวใหม่นะครับที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโคตรเท่นะครับแล้วก็ถ้าทางเปิดตัวตัวใหม่ทุกคนก็น่าจะมีแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะมีทางด้านของ นี่เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ใช้ให้ดูนะครับก็คือปักธงตัวใหม่นะครับทุกคนโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับเนาะก็คือเป็นปักธงตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแต่ละอันนะครับทุกคนก็คือสุดเท่สุดเฟี้ยวกันไปเลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหเท่มากๆเลยนะครับทุกคนนี่นะครับแต่ละท่าทางนะครับก็เรียกได้ว่ามีแต่ท่าทางใหม่ๆทั้งนั้นนะครับที่ทุกคนยังไม่รู้นะครับเนาะหรือว่าใกล้จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับทุกคนสำหรับรหัสเทพนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหเท่จะจัดเลยนะครับสำหรับท่าทางที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นท่าทางนะครับนี่เลยนะครับก็คือมีเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับท่าทางที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นท่าทางเล่นดนตรีอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าตอนนี้นะครับเนาะน่าจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวใหม่หรือว่าอยากรู้นะครับว่าจะมีอะไรใหม่เข้ามาบ้างนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนโอ้โหนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่แบบว่า โคตรเท่เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านของสูตรตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะและตอนนี้พี่คิดว่าน่าจะมีการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็มีท่าทางตรงนี้นะครับเป็นการเล่นดนตรีนะครับเนาะแล้วก็ท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเป็นท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับท่าทางนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะน่าจะเต็มเลยนะครับเนาะแต่ละท่าทางที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ามีเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับก็คือสำหรับกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็ไปดูทางด้านของ skin ปืนนะครับก็คือแบบว่ามีทุก skin ปืนมีทุก skin หมัดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่บอกแล้วนะครับเนาะว่ามีเหมือน จี เอ็ม ทุกอย่างเลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับมีทุกอย่างเลยนะครับ skin หมัดก็มีแต่ skin หมัดตั้งแต่ตัวแรกนะครับจนถึง skin หมัดตัวสุดท้ายเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีครบทุก skin แน่นอนนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อยากเล่นนะครับในส่วนของเซิร์ฟตัวนี้นะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู เก้าพัน คนดูเดี๋ยวพี่มาแจกให้แล้วกันนะครับเนาะก็ สอนวิธีโหลดนั่นแหละนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับหรือว่า อยากเล่นกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือมีให้เรารับเพชรด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับมีเพชรให้เรารับนะครับแล้วก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าในนี้นะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของเซิร์ฟทดลองหรือว่าเซิร์ฟ beta เท่านั้นนะครับทุกคนแต่พี่ขอบอกเลยด้วยกันนะครับเนาะอยากได้ก็คือต้องดูคลิปนี้ให้ถึง เก้าพัน คนดูเดี๋ยวพี่จะมาสอนโหลดแล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับน้องก็คือหลายคนนะครับถามพี่นะครับว่าพี่จะแจกเพชรวันไหนอีกนะครับก็คือการแจกเพชรของพี่นะครับก็เรียกได้ว่าแจกทุกวันอาทิตย์นะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับก็คือ อยากได้อะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับสำหรับนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับก็เป็นคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งติดตามแล้วกันนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย